สวยอ่ะชอบแหวนเนี่ย
พี่เมย์คะพี่เมย์เป็นคนชอบเครื่องประดับไหมคะ
เนาะ อืม ก็ ชอบนะแต่ว่าอยู่ที่ว่าการแต่งตัวนั้นแต่งตัวยังไงต้องใส่เครื่องประดับหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไมหรอ
อื มก็ ที่นี่เลยค่ะพี่เมย์ Tut's Asia นั่นเองนะคะเป็นร้านเครื่องประดับนะคะแต่จะบอกว่าไม่ได้เป็นร้านเครื่องประดับธรรมดาไม่ใช่แค่เฉพาะสวยงามอย่างเดียวมีเอกลักษณ์แต่มีเสน่ห์มากๆค่ะจะมีเสน่ห์แค่ไหนนะคะนี่เลยค่ะเราต้องมาคุยกับคุณวิการดาขำทองค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตำแหน่ง Assistant Marketing Manager ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
หรือคุณปูนั่นเองคุณ
ค่
สวัสดีค่ะ
ปูคะอยากจะให้คุณปูลองลองอธิบายหน่อยได้ไหมคะว่า Tut's Asia นี่คือยังไงคะ
ะ ค่ะ
Tut's Asia นี่ก็คือมามีชื่อมาจากเอ่อ King ตุตันคาเมนนะคะ เมื่อ Egypt สมัย เจ็ดพัน ปีก่อน แล้วก็ดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยเราไม่ได้ออกแบบเองค่ะ เป็นดีไซน์จากใน museum ที่ replicate ออกมาอีกที
อ
ค่ะ
ื
อ๋อ
มก็คือ ดั้งเดิม
โอ
แบบดั้งเดิมสมัยแบบคลีโอพัทราอย่างนี้
้
สมัยคลีโอพัตราค่ะ
ไหมคะ อ๋
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ
แล้วทำไมถึงมีแนวคิดที่จะเปิดร้านแบบนี้อะคะ
ก็คือว่าอย่าง owner ของเราเนี่ยคือมิสเตอร์จีค่ะ
อืม
ตั้งใจจะมาเปิดที่ไทยแลนด์เพราะว่าเห็นว่าที่ไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางของนักท่องเที่ยว แล้วก็มีนักท่องเที่ยวหลายที่
ค่ะ
แล้วก็ช่างของไทยเนี่ยเออเป็นช่างที่มีความประณีตในการตัดหิน
อื
แล้วก็ในงานพวก
ม
jewelry อะค่ะ
อ๋อนี่คือช่างไทยทำหมดเลย
ช่างไทยทำหมดเลยค่ะแต่หินบางตัวเนี่ยจะ
อ๋อ
import จาก Egypt ค่ะ
อ๋อ
อืมแล้วอย่างนี้แต่ละลายมีเอกลักษณ์มีความหมายยังไงบ้างอะคะ
อืม
เอออย่างเช่นตัวที่ใส่อยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือว่าเป็นเอ่อคลีโอพัตราเนี่ยเคยใส่ แล้วเราก็
ค่ะ
replicate ออกมาอีกที อย่างสีแดงเนี่ยหมายความถึงชีวิต
อืม
สีฟ้าเนี่ยสวรรค์ สีน้ำเงินคือตลอดไป ก็คือชีวิตในสวรรค์ตลอดไป
อ
อย่างเงี้ยค่ะเขามีความหมาย
ื
อ๋อ
ที่แตกต่างกัน
ม
อ๋อคือแต่ละอันเนี่ยมีความหมายด้วย
ใช่ค่ะ
มีที่มาที่ไป
มีที่มาที่ไปมีความหมายทุกชิ้นเลยค่ะ
เนาะ
คือไม่ได้แค่ความงดงามอย่างเดียว
เออ
คือจะได้ความหมายในตัวด้วยค่ะ
อืม เออแล้วแนะนำได้ไหมแต่ละอย่างอะไรยังไงบ้างอะค่ะ
ตัวนี้จะมีชุดสร้อยนะคะ แล้วก็มีแหวน ตัวนี้จะเป็นเอ่อคอลเลกชันใหม่ของร้านทั้งหมดเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นหินแท้เลย ก็คือจะเป็นหิน turquoise lapis แล้วก็หิน red agate ค่ะ
มันช่วยอะไรไหมเวลาใส่จะเสริมเช่นแบบนอกจากความสวยงามแล้วยังมีแบบว่าอะไรเกื้อหนุนไหมเออ
ช่วยค่ะ แน่นอนค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าอยากได้เรื่องพลังอำนาจต้องหินลาปิสสีน้ำเงินเลยค่ะ แต่ถ้าอยากได้เรื่องสุขภาพเนี่ยต้องเป็นหิน turquoise ค่ะ ส่วนสีแดงเนี่ยจะหมายถึงชีวิตให้เรามีความรุ่งเรืองในการใช้ชีวิต เรื่องงานจะช่วยสีแดงจะช่วยค่ะ
อ๋อ
อ
อุ้ยตายแล้วเสริมืเนาะเออใส่แล้วมันแบบว่านอกจากสวยแล้วมันยังทำให้เผื่อเรา
ม ใช่แล้วเก๋ด้วยเนื่องจากก็ไม่ค่อยยังไม่ค่อยมีใครแบบเห็นใครใส่มากมายแล้วก็
เออ
ใช่ค่ะ
เป็นผู้นำเทรนด์
ใช่ค่ะ จะไม่เหมือนใครค่ะ
อืม
jewelry ร้านเรา แล้วก็หาได้ที่นี่ที่เดียวค่ะ
อื
โอ้
ม
ตายละ
อ่ะสำหรับร้าน Tut's Asia นะคะ อยากจะให้คุณปูบอกคุณผู้ชมหน่อยค่ะว่าที่ตั้งของร้านแล้วก็เวลาปิดเปิดด้วยค่ะ
อืม อืม
ได้ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะมาที่ร้านนะคะ ก็มาได้เลยที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด ชั้น สาม ค่ะเวลาเปิดร้านก็
ค่ะ
สิบโมงเช้าถึง สี่ทุ่มค่ะ
อืม
อืม ก็เวลาปิดเปิดห้างเนาะ
เนาะเพราะเมื่อกี้เห็นปากกงปากกาสวยมากเลย
มีปากกาด้วยค่ะ
สวยมากเลยแต่แบบไม่แพงเลยยังงงเลยเออคิดว่า
ใช่ค่ะ
อืม
แพงตอนแรกไม่แพง
แล้วฝีมือปลานี่ฝีมือคน้ไทย
โอ
ใช่ค่ะฝีมือคนไทยด้วยค่ะ
เนาะ โอเคไงก็คุณผู้ชมก็แวะกันมาแล้วกันนะคะวันนี้ขอบคุณคุณปูด้วยค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราเดินดูกันต่อเอมี่และช่วงหน้าพบกันค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
Oh, let's get freaky. Shake some booty. Let's make it rough. Listen up, you feel the right stuff. It's getting hot up in here.